ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบกันเรื่องความเป็นพระสกิทาคามีตอนนี้ระยะตีขาช้างขาแรก ก็ได้แก่ขาราคะการยติอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้กายยกตานบสติกรรมฐานร่วมกับอสุภกรรมฐานพิจารณากายคนพิจารณากายสัตว์พิจารณาวัตถุว่าทุกสิ่งทุอย่างนี้เป็นของสกปรกหรือว่าเป็นของสะอาด จงอย่าลืมว่าตอนนี้ให้ใช้ปัญญาไม่ใช่ใช้สัญญาคำว่าสัญญาแปลว่าความจำเขาบอกว่าสกปรกก็สกปรกกับเขาด้วยเขาว่าสะอาดก็สะอาดกับเขาด้วยเลยไม่รู้ความจริงแบบนี้ใช้ไม่ได้ ต้องใช้เป็นยาจริงๆ่าลองเอาอจาระมาจับดูที่ว่ามันสะอาดหรือสกปรกลงบ้วนน้ำลายใส่มือแล้วก็กลับกลืนกินกเข้าไปใหม่ทำได้ไหมถ้ามันสะอาดจริงมันก็ต้องกลืนกินกเข้าไปได้อุจาระที่ถ่ายออกมาแล้วเนื้อแท้จริงๆก็คืออาหารที่มีรสเลิศ ที่เรามีความปรารถนามีความต้องการก่อนจะกินก่อนจะบริโภคเราเลือกแล้วเลือกอีกเป็นของที่ชอบใจเออส่วนนี้มันเป็นกากเราจะทิ้งเสียก็เสียนใดเอามาบริโภคใหม่ยจดหมดจะมีความสิ้นเปลืองน้อยลงทําได้ไหมท้าไม่ได้ถ้าทําไม่ไดม้มันสซอาแต่มันสกปรกน้ำปัสสาวะ ที่เราถ่ายออกมาแล้วแต่ความจริงก่อนจะือบริโภคน้ําแล้วก็เลือกแล้วว่าน้ํานี่ต้องสะอาดจริงๆไม่มีเชื้อโรคขณะที่เราปรสัสสาวะออกมาแล้วเราจะกลับคืนกลิงเข้าไปอีกได้หรือไม่ได้ถ้าได้ก็ใช้ได้ถ้าไม่ได้ก็สแสดงว่าสกปรกถ้ากินใหม่ได้ก็สแสดงสะอาด เนื้นอแท้จริงๆแล้วก็กลืนๆินกลับไปไม่ได้นี่มันแนะนำกันนิดเดียวให้ใช้ปัญญาพิจรารณากันเองว่าหาดูความสะอาดในร่างกายของคนและสัตว์หาความสะอาดร่างกายของสัตว์และบุคคลทั้งหลายที่มีอยู่แล้วดูความส่งตัว ร่างกายของคนสะอาดรลอสกปรกก็มีการทรงตัวไหมมองไปดูจริงๆก็ไม่มีการทรงตัวมีแต่ความเหวิวแต่ความแห้งความสุดความโทรมแล้วก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายของคนและสัตว์เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นที่มาของความทุกข์จริงๆร่างกายของเราคนเดียว ตั้งแต่เกิดมาเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่วันเกิดจนทั้งถึงบัดนี้วันไหนบ้างที่เราต้องจะมีโอกาสหยุดเลี้ยงมันมีโอกาสไหมถ้าหากินจริงๆกันจริงๆก็จะหามีโอกาสที่หยุดเลี้ยงมันไม่ได้เลยทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ามันจะต้องการอาหารอยู่ตลอดเวลา อาหารคือคํำข้าวเรยกว่าอาหารที่บริโภคกันไปเพื่อความเป็นอยู่ของชีวิตอาหารของจิตที่มีความปรารถนาในความสวยสดงดงามในด้านเครื่องอภรณ์อาหารของการผัสสะคือการต้องการมีคู่ครองมีการสัมผัสระหว่างเพศรวมความรสิยมทั้งหลายเหล่านี้มันต้องการไม่มีความหยุดความหย่อน ความเหน็ดเหนื่อยเนื่องจากการงานที่เกิดขึ้นกับเราก็ส่วนใหญ่พวกพวกนี้เป็นสำคัญนอกนั้นมันจะมีความสุดโสมมีอาการไม่ทรงตัวแล้วก็ในที่สุดความป่วยไข้ไม่สมบายการบีบคั้นมันก็เกิดขึ้นผลสุดท้ายจริงๆมันก็ตาย เมื่อพิจารณากันดูแลจะเห็นว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาบางคนอื่นก็ด,กกดีมีสภาพผนเพี้ยหลอกเรารักเกือบตายปรารถนาเกือบตายแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเต็ไมไปด้วยความสกปรกถ้าคิดกันให้ดีจะมีจะมีแต่ความเสยียเสียเอียนไม่อยากจะแตะต้องสิ่งกละลกันนี่คิดให้มันซึ้งให้มันถึงจริงๆ มองไปในตาสัมผัสเครื่องอรณ์ภาพผ,าผ่อนภายนอกและให้มันทะลุเข้าไปถึงหนังทะลุหนังไปถึงเนื้อทะลุเนื้อข้าไปถึงข้างในตับไตไส้ปอดตัวนี้หาความจริงให้พบว่าตรงไหนมันสะอาดแล้วก็พิจารณาด้วยปัญญาหาความจริงว่าร่างกายนี้มีการทรงตัวมันเที่ยงไหมก็เห็นว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นสุขก็เป็นทุกข์ในเมื่อมันไม่เที่ยงปัญญาสามสามก็พอคิดได้ว่าร่างกายมันเป็นสภาวะเต็มไปได้วยความทุกข์เราต้องเดือดร้อนจากการหาทำงานหาทรัพย์สินมากเพราะร่างกายเป็นสำคัญต้องหาบ้านให้อยู่ต้องหาอู่ให้นอนทุกสิ่งทุกอย่างต้องหาให้ทั้งหมดและในที่สุดมันทรงตัวไหมนะ มันก็สลายตัวมันตายเมื่อความจริงปรากฏอย่างนี้แล้วเรายัางจะโมหลงไหลฝ่ายฝันในการแสวงหาคู่ครองอีกหรือยังจะมีความชุ่มช่ำด้วยความปราถนาอีกหรืออะไรบ้างในระหว่างที่เรามีคู่ครองแล้วมันเป็นปัจจัยของความสุข ความปรารถนาในความรักกลมรักสิ่งไรการเป็น,นความสุขหรือว่ามันบรรดานความทุกข์ให้เกิดมากขึ้นนั่งนึกดูให้ดีอยู่คนเดียวไปไหนได้เป็นอิสระอยู่สองคนก็เหมือนก็หาหนายมาบังคับเรา <c oughs> แต่พอมีลูกมีเต้าความทุกข์มันก็เกิดมากขึ้น ถ้าลูกดีก็ดีถ้าลูกประเภทเห็นว,ว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดความช้ำใจมันก็ยังมีขึ้นเพราะลูกอากตัญญูไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ตัวอย่างปัจจุบันเห็นถมไปนี่การทำลายกำลังของช้างขาที่หนึ่งด้วยหน้าของราคะท่านทำลายแบบนี้ ทำให้ท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระสกิทาคามีมีจิตสลดตกลงแต่ยังไม่หมดยังมีความเมาอยู่บ้างแต่เมาน้อยยังมีความหิวยังมีความกระหายในกามารมณ์แต่ก็หิวน้อยกระหายน้อยมีความรังเกียจมากแต่ว่าถ้าจิตละเอียดถึงขั้นสกิทาคามีเต็มที่อารมณ์ประเภทนี้จะไม่เกิดเมื่อประจันหน้ากัน จะมีมาบ้างเพียงระยะที่จิตสงัดพอเป็นอนุสัยเท่านั้นจะมีสภาพเหมือนคนตายด้านไม่มีความรู้สึกในเพศแต่ไม่ใช่ไม่รู้สึกเสียเลยมีความรู้สึกเหมือนกันแต่มีการสิ้เสีเยนมากมีการลังเกิดมากความรู้สึกเกิดขึ้นฉับพลันเดี๋ยวก็หายไปใจสลด เห็นเครื่องปรดับบรรดาพรสวยสดงามสดสงดีตามองปรั๊บจิตก็รู้สึกว่าชมชมนิดหนึ่งในขณะเดียวกันจิตตกทันทีว่าโอ๋หนอนี่ราาศพเดินมาแล้วเดี๋ยวนี้ที่พูดในฟังนี้พูดแต่ให้ฟังแต่เพียงหัวข้อใ,ใช้ปัญญาพิจารณากันเองนี่เราก็มาตีช้างขาที่สองนี่ขาช้างขาที่หนึ่งเพลียไปแล้วช้างขาที่สองคือความโลภอยากรวย ก็มานั่งดูคนที่เขารวยเวลาตายเขาแบกเอาทรัพย์สินทั้งหมดทั้งหลายไปเมืองผีได้ไหมท่านเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลายท่านที่มีอำนาจราชสักทั้งหลายเวลาตายท่านแบกอะไรไปได้บ้างทรัพย์สินของท่านที่หามาได้โดยความสุดจริตบ้างโดยการพุจริตบ้าง ท่านไม่ไม่มีท่านใดเลยที่จะสามารถแบกทรัพย์สินไปไป,ไปสู่โลกเบืองนาได้ก็ไปใช้เมืองผีนั่นไม่เคยมีใครนำมาไปได้เลยในเมื่อท่านไม่มีโอกาสจะนำทรัพย์สินทั้งหลายส่วนนี้ไปได้เราละ่ะได้คนอย่างเราจะนำไปได้เสีกเพียงใดก็มานั่งมองเห็นความเป็นจริงว่าโอนหนอ นี่เราจะนั่งเดเกยร์เดกกายอยากปรารถนาความร่ำรวยไปเพียงใดน, <c oughs> นี่เราพูดกันถึงความเป็นพระอริยเจ้านะเ <c oughs> พราะได้โปรดทราบจะคิดว่าพระพุทธศาสนาสอนให้คนไม่ไม่มีความขยันหมั่นเพียรในด้านของปกติชนพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีความขยันหมั่นเพียร แต่นี่ความเป็นพระอริยเจ้าไม่ใช่ปุถุชนท่านหลายที่จะเข้าสู่ความเป็นพระสะอาสกิทาคามีมองเห็นว่าการได้เกียแต่กายสแสวงหาลาบมากเกินไปนี้เป็นการเหนื่อยเกินไปกำลังใจลดลงปรารถนาความรวยน้อยลงยังรวยอยู่แต่ว่าน้อยลง น้อยตรงไหนหากินพอกินพอใช้ค้าขายเคยกำไรมากลดเหลือ,อกำไรน้อยลงเอาเงินให้กู้เคยดอกเบีย้ยเต็มตราตอนนี้ลดดอกเบีย้ยลงเป็นอันว่าความปรารถนาในความร่ำรวยลดลงไม่ใช่หมดไปเลยยังทำอยู่แต่ว่าทำไม่ถึงกับมีการตะเกียจแต่กายเกินไปไม่ทรมานกายเกินไป เพราะมีกําลังใจทราบอยู่แล้วว่าเจ้านี่ไม่สามารถจะตามระบายเบื้องหน้าได้ในการที่จะทําลายความโลภให้มันบรรเทาลงก็อาศัยพรหมีหารสี่คือไม่ตายความรักกรุณาความสงสารมีการแบ่งเบาภาระทรัพย์สินที่เรามีอยู่ให้เป็นฐานเป็นการเจือาจารย์ให้บุคคลและสัตว์อื่นมีความสุขตามสมควร <c oughs> ไม่ใช่ว่ามีเท่าไรให้หมดเท่านั้นแต่ตอนนี้การบริจาคทานมักจะมากขึ้นมีความชุ่มชื่นในโอกาสที่มีได้มีเวลาที่ได้สงเครา์บกคนลสัตว์ให้มีความสุขเห็นทรัพย์สมบัติทั้งหลายมีค่าแต่ถ้าว่าอยากต้องการค่ามากจริงไปกว่านั้นเอาสิ่งที่เป็นวัตถุมาแลกกับสิ่งที่เป็นนามธรรมาคือความดี นีเป็นการบรรเทาคือทำลายช้างขาที่สองให้ให้อ่อนกําลังลงเมื่อจิตใจมีความรักมีความทรงสารมากขึ้นเกือ่อนมากขึ้นการโลภโมโทสัญ,ญ,ญ่าจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนมันก็ไม่มีในการได้เกียรติกายหาทรัพย์ดิสัมมาสัมมาเรื่องว่าด้วยความสุจริตเวราสัมมาชีวะ ก็หาแต่ได้ว่าหาพอควรไม่ได้เกียดกายเกินไปไม่หวังกําไรมากเกินไปไม่หวังดอกเบี้ยมากเกินไปทําไปเพื่อความทรงตัวให้อยู่เป็นสุขในฐานะที่เป็นคนเท่านั้นนี่เห็นว่าช้างขาช้างขาที่สองที่เราจะทําลายให้เพลียลงไปก็ได้หนาจเมตตาความรักกรุณาความสงสาร อาศัยการให้ทานเป็นการทำลายความโลภความทะเยอทะยานแทนที่จะทะเยอะทะยานได้เกียิกายหายมากแสนมากกลับทะเยอทะยาน,ยาน,ยาน,ยานต้องการสงเคราะห์ห้ใยๆบุคคลอื่นนะสัตว์อื่นมีความสุขอันนี้เป็นปันจจัยส่วนหนึ่งให้ช้างขาขาช้างที่สองเพลียนลงป็นเพลียตรงไหนในตอนก่อนที่ยังไม่เปลียเขาบอกว่าทองมีที่ไหน เพชรมีที่ไหนพลอยมีที่ไหนเงินมีที่ไหนเดินไวเดินเร็วก้าวยาวเพราะก้าวเขาถึงความเป็นพระสีทธธาคามีช, 9, ชักก้าวช้าๆเดินช้าๆก้าวสั้นๆก็คิดว่าชีวิตขอกเรานี่มันมีความทรงตัวอยู่ไม่กี่วันถ้าเยอทยานไปก็เท่านั้นแหละตายก็แบกไปไม่ได้ แต่เวลาที่มีชีวิตอยู่ต้องหากินเป็นของธรรมดาเป็นอนันว่าขาช่างขาที่สองเพลียไปข้างแล้วนี่มาเล่นขาช่างขาที่สามได้แก่ความกดความจำบดัดคิดที่ค่าเก่งฆ่าบุคคลอื่นให้พิ่นนาดไปอารมณ์อย่างนี้พระโสดาบันยังมีอยู่แต่ได้ว่าไม่ละเมิด ขังเสือร้ายไว้ในกรงเสร็จแล้วด้วยกำลังของศีลมาถึงพระศีธาคามีถ้าเปรียบว่ากิเลสตัวนี้เป็นเสือเสือที่อยู่ในกรงก็ตีเสือให้เปลียยังตีเสือไม่ให้ตายเจ้นแรกมันโดดเก่งนะักก็ตีแข้งตีขาห้าม,มาให้โดดมันจะไปได้ก็แค่เดินถ้าจะกล่าวถึงกำลังขาของช้าง มันเคยก้าววเดินแรงก็ตีมาเส้พับไปพับนะยังไม่หักให้มันเพรียก้าวช้าลงไปก้าวแล้วก็ยั่งเร็วเพราะขามม่ขยโยขยเยขยโยขยเยกมันเดินไม่ไหวก้าวไปไกลมันก็ก้าวไม่ได้มันต้องหยุดขอ้อน,นี้มีประมาณชั้นใดกำลังใจของท่านที่ปฏิบัติเข้าถึงพระสกิทาคามี ตัวนี้ต้องทำลายด้วยพราะมีหารสี่เป็นทิเศษพราะมีหารสี่ตัวแรกของพระโสดาบันเห็นใจชาวบ้านชาวเมืองเป็นสำคัญเห็นว่าเขากับเรารักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันมีปรารถนาในความรักในความเกื้อกูลแต่ว่าอารมณ์ใจที่ไม่พอใจยังมีกำลังมากอาจจะขังอยู่นานเป็นวันเป็นคืนก็ได้ เมื่อลมใจเข้าถึงพระสกิทาคามีก็มีอภัยทานเข้ามาแทนที่มีพรมีหารสีด้วยแล้วก็มีอภัยทานด้วยเมื่อใครเขาทำให้โกรธความโกรธก็รู้สึกมีขึ้นเหมือนกันแต่ก็มาคิดได้ว่าคนที่เขาเราทำให้เราโกรธนั้นแต่ความจริงเจตนาร้ายเขาไม่มี มันเป็นความเข้าใจผิดของคคลคนนั้นที่คิดว่าการกระทําอย่างนี้เป็นของดีที่ทําอย่างนั้นเพา่อการหลงผิดก็มานั่งในก่าเออเรากับเขานี่มันก็เหมือนกันนะไอ,อเราทําอะไรมาต่างๆในการก่อนเราก็คิดว่าเราจะมีความสุขพราเหตุนี้ทํากรรมที่เป็นกรรมที่ไม่ดีก็ปรากฏว่าคิดว่าเป็นของดี ทำไปแล้วมันก็เดือดร้อนต่อภายหลังนี่คนที่เขามาทำให้เราโกรธก็มีสภาพเหมือนกันเขาคิดว่ามันดีเขาจึงทำแต่คนทุกคนจะเห็นว่าอะไรไม่ดีจริงๆแล้วไม่มีใครปรารถนาจะพึงทำน่าเห็นใจเขาที่เขาหลงผิดคิดไม่ชอบได้ความจริงการเป็นประกาศตัวกับบุคลอื่น ากาศตัวเป็นสัตรูกับคนอื่นนี้เป็นเหตุทําความเล่าร้อนให้เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเหตุนํามาซึ่งความสุขมันเป็นปัจจัยให้สร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นแต่ว่าน,นี่เขาหลงผิดเสียแล้วฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเราเต็มใจในการให้อภัยกับคนประเภทนี้เขาอยากจะด่าก็เชิญเขาด่าไม่ชอบใจเหมือนกันก็อดใจไว้ พ่าอยากจะด่าก็ด่าไปไม่เหนื่อยก็แล้วกันความโกรธยังมีไหมก็ต้องตอบว่ามีถ้าความโกรธมันช้าความโกรธมันเบาจิตให้อภัยเขาซะแล้วว่าเป็นพวกเขารู้ไม่รู้จริงเป็นผู้รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆเขาต้องทาอย่างนั้นฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระวิชิตตมาน อันดับแรกเราโกรธแต่ยับยังไม่ตอบแทนเวลานี้เราก็เห็นจะโกรธบ้างแต่ว่าอย่าไปติดตามความโกรธเลยให้อภัยเข้าไปคนที่ด่าเราคนที่ว่าเราที่คนที่กลแกล้งเราเขาเข้าใจผิดเพราะว่าเขาไม่ใช่คนอิสระเขาเป็นทาสคือเ,เป็นทาสของกิเลสตันหาปาทานและกุศลกรรมในเมื่อเจ้านายใช้เขาก็ต้องทํา เราะว่าเขาเป็นคนโง่ไม่มีปรรัญญาเป็นเครื่องพิจรารณาเมื่อพิจรารณาอย่างนี้แล้วก็ระง,งับความโกรธเสียได้อย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัทการพูดให้ฟังนี้เป็นการพูดเพียงแค่ข,ข้อในการแนะนำเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะมาสอนกันละเอียดละออให้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็น เราคิดว่าถ้าเรายังกโกรธยะงพยายามบัตแล้วเราจะตายไหมล่ะแล้วคนดี่เขาทำให้เรากโกรธถ้าเราไปกโกรธเขาเขา้าเราไปฆ่าเขาเขาตายถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ตายถ้าเราทําร้ายเขาเขาก็มีทุกข์ถ้าเราไม่ทําร้ายเขาเขาก็มีทุกข์มีทุกข์เพราะเขาขาดเพื่อนที่ดีไปคนหนึ่งคือเรา แทนที่เขาจะรับการสงเคราะห์เกื้อกูลจากเราเราก็ต้องตัดความเป็นมิตรออกสงเคราะห์เกื้อกูลกับบุคคลที่เป็นศัตรูไม่ได้มันจะเป็นภายภายหลังเราก็ต้องส่งอเวกขายับยางไม้เขาจะอดเขาจะอยากเขาจะป่วยไข้ไม่สบายเขาจะเป็นเขาจะตายก็ปล่อยเขาเราไม่ใช่คิดจะทําร้ายเขาแต่ปล่อยให้เขาสรงสภาวะของเขาเองเพราะเขาอยากประกาศตนเป็นศัตรู เราให้อภัยแต่ว่าไม่ให้การเกือ้อกูลเพราะว่าถ้าเกือ้อกูลไปแล้วบางทีดีไม่ดีทําให้เขาตายเร็วขึ้นเขาเห็นคนเขาเห็นหน้าคนดีเขาไม่ชอบใจอาการไข้เขาอาจจะสูงขึ้นกว่าด้ดฉะนั้นในตอนนี้เราก็ต้องวางใจสบายๆที่เรียกว่าวางเฉยจิตพร้อมในการให้อภัยนี่ทำอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขาช้างข,า,ขาที่สามก็เพลียไปยังไม่หมดยังมีแรงอยู่บ้างแต่ก้าวช้าแล้วก้าวไปได้ไม่ไกลมันก็หยุดหยุดตอนที่เราให้อภัยทานเลี้ยวขาช้างข,า,ข,า,ขาที่สี่ที่องค์สมเด็จพระพิชิตธมานกล่าวว่าตัวหลงตัวนี้ต้องใช้ปัญญาทุกทั้งหมดนี้ใช้ปัญญาพิจารณาทั้งนั้นก็นั่งมานั่งคิดว่าโอ๋หนอเรานี่ จะไปหลงในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเพื่อประโยชน์อะไรสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีการทรงตัวเรามีมาแล้วเราก็แก่ไปทุกวันเราก็สุดท่งไปทุกวันเราก็ตายในที่สุดสิ่งที่เราได้เข้ามามันก็ไม่มีการทรงตัวมันก็สุดก็ท่งลงปุวันแล้วก็มีการสลายตัวไปในที่สุดตอนนี้ความร่ำรวยที่จะพึงรวยเกิดขึ้น เรารวยแล้วเรารวยไม่ตลอดเพราะว่าถ้าเมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่รวยเราจะมานั่งมัวเมาในทรัพย์สินการแสวงหาทรัพย์สินเกินพอดีเพื่อประโยชน์อะไรเพราะเรานี่ตายลงไปทุกวันชีวิตตินสีของเรานี้นั่นหมดไปทีวันละชินช้นละชินช้นละชิน้นละชิ้นไม่ใช่มันก็หมดตัวสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเราแบกไปไม่ได้เราหาความสุขจากการให้ทานดีกว่า นี่ก็มานั่งพิจารณาทั้งบุคคลที่เป็นประกาศตนเป็นศัตรูกับเราว่าคนประเมทนี้เขามารประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเขากับเรารักกันต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขเมื่อหากว่าเขากับเราเป็นศัตรูกันการเกืือกูลซึ่งกันและกันก็ไม่มีขาดญาติขาดมิตรกัน เป็นอันว่าการอาศัยซึ่งพาซึ่งกันและกันก็ไม่มีรวมความว่าจิตตัวนี้ที่จะทําลายความหลงทําลายไม่ได้จริงก็มันนั่งพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้นอกจากว่ามันจะตายแล้วที่เรามันหลงไหลไฟฝันว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่จริงพิจารณาแล้วเห็นว่ามันไม่ใช่เราจริงๆมันไม่ใช่ของเราจริงๆง มันเป็นสิ่งที่เรายืมมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและอุศนลกรรมเท่านั้นอยู่ไปไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่เจ้าของเขาก็จะมาทวงคืนไปก็เป็นอันว่าเราไม่ควรจะมานั่งมัวเมาในขันห้าคือร่างกายและทรัพย์สินของทั้งหลายในโลกเพื่อประโยชน์อะไรกำลังใจของเราจะมีความยุ่งยากในเมื่อเราลหลงไหลฝ่ายฝันในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มานึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีที่ท่านบอกว่าชาติเป็นทุกข์าความเกิดเป็นทุกข์เชราเปิทุกข์าความแก่เป็นทุกข์วรนำเปทุกข์ขังความตายเป็นทุกข์โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสป,ปาย,ย่ายความเศร้าโศกเส,สียใจเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ เป็นอันว่าการเกิดมันทุกข์ถ้าเรายังติดอยู่ในสิ่งให i, ลายเรานี้เราก็ต้องเกิดอีกแล้วก็ต้องมีทุกข์เพื่อความสุขที่สุดของเราเราขอวางภาระทั้งหลายเหล่านี้เสียบันเทาความรู้สึกว่าสมบัติในโลกทั้งหมดเป็นเราเป็นของเราเสียจะตายเมื่อไรก็เชิญตายกำลังใจของเราไม่เดือดร้อนที่ตอ้องพดแพศจากของรักของชอบใจ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นการทําลายกําลังขาของช้างขาที่สีให้เพลียไปยังไม่ถึงกับตายอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองเวลาที่จะแนะนํแกบรรดาท่านพุทธบริษัทก็หมดเวลาเสร็จแล้วฉะนั้นต่อที่นี่ไปขอาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพยายามใช้ปัญญาพิจารณาตามพระทำคำสั่สอนขององค์สมเด็จปะชินวร์ที่กล่าวมาในเรื่องของพระสกิทาคามี ตามสมควรกับเวลาที่ท่านจะพึงปรารถนาสวัสดี